ชื่อว่า ปลาเผาริมคลองนะครับ อยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ตอนนี้ ผมอยู่ที่สุพรรณบุรี เราไปโต๊ะอาหารกันเลยนะครับ นี่คือโต๊ะผมนะครับ นี่นะครับ
นี่คือโต๊ะคนอื่นนะคะ
เอาฟูยมีตลาดนะ นี่นะครับ อยู่ที่โต๊ะร้านอาหารปลาเผาริมคลองนะครับ วันนี้เมนูเราจะกินอะไรเรามาลุ้นกันนะครับ เรามาลุ้นตอนต่อไปนะครับ เรามากินอาหารกันเลยนะครับ ที่ร้าน
สวัสดีค่ะ
ปลาเผา
เราจะมากิน
ปลาเผาริมคลองนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะหันกล้องให้ดูนะครับ
สวิตช์ข้างหลังนะผม
นี่นะครับ
ด้านหลังนะ ผมกดอ่ะ
เนี่ยอาหารเรานะครับ
บ๊ายบายปลาหมึกหมดแล้ว
เฮ้ย
นำมากินกันเลย
ด้วย
นะครับ
มีหงัน
มาแล้วนะครับ
มาเดี๋ยวรีบกลับแล้ว กินข้าวกินข้าวเดี๋ยวตักให้ เดี๋ยวกลับบ้านแล้ว กินให้อิ่ม กว่าจะกินอีกที 3 ทุ่ม ต้องตักปลาให้มาม่าหน่อยดิ
พอละพอละ
ตักปลาทอดน้ำปลา
กินไปเถอะ
ข้าวปูเอาปลาไหม เอาปลาน้ำต้มยำ
นะครับ แต่มากินกันเลย
โอ้โหปลาหมึกไม่ให้อาม่าเลย ให้อาม่ากินมั่ง อาม่า
ไม่เอาไม่เอาให้
ช้อน
เอาหมูป่าให้อาม่าหน่อย เขากล้องตักปลาให้อาม่าเด้ปลาทอดน้ำปลา ตัวตักปลาทอดน้ำปลาให้อาม่าหน่อย เอาน้ำจิ้มให้อาม่าด้วยอาม่าไม่ถึงอ่ะอาม่าน้ำจิ้มปลาทอดน้ำปลา
รับนะ
อ่ะวางใส่จานสิลูก
ให้พวกมันกินพอแล้วพอ
นะครับ มีน้ำคุกคัน
มีแก้วน้ำกุ้งไหมวะ แก้วน้ำกุ้งอยู่ไหนอะ นี่เหรอ ของเขาก็ รีบกินข้าวปูเดี๋ยวเราต้องรีบกลับบ้าน
เมียก็ไม่ได้พูดเรื่องพี่น้องของท่านต้องพูดเรื่องพี่น้องชาวไทย
เราขอปลาทอดหน่อย เดี๋ยวมาเรากินเสร็จเราโทรถาม
ปลาอะไรเอ่ยใหญ่ที่สุดในน้ำ
ปลาอะไรอะ
นะไม่รู้ก่อ
ปลาอะไร
ทะเล
ปลาฉลามไง
วัดไงวะ ก็ปลาวาฬ ปลาวาฬ ปลาวาฬ
ปลาอะไรที่เกลียด
ปลาหมอ
ปลาวาฬ
ฮะ
เพราะมันไม่ยอมทำเองมันวานแต่คนนู้นคนนี้
วาฬคืออะไร
วานคนนู้นคนนู้นคนนี้
เออนะครับพี่น้องประชาชนทุกท่าน นี่นะครับ
ให้ทายว่าปลาอะไรแข็งแกร่งที่สุดในไพโอซีนในยุคนะไพโอซีน
น้ำต้มยำอยู่นี่นะครับ
ให้ทายว่าปลาอะไรแข็งแกร่งในยุคไพโอซีน
อืม ร้อนเลย
บอกเดี๋ยวกำลังกินอะไรอยู่ตอนนี้
คราวนี้ผมกินปลาหมึกทอดกระ